พิมลดา สาวสวยวัย ยี่สิบห้า ปี ทำงานเป็นเลขานุการให้กับทัน เจ้านายหนุ่มเจ้าเสน่ห์ เธอแอบรักเขามานานถึง ห้า ปีในทุกๆวัน เธอคอยช่วยแก้ปัญหาและจัดการเรื่องต่างๆอย่างเต็มใจ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมงานประชุมหรือการดูแลเอกสารสำคัญ ทุกครั้งที่ทันส่งยิ้มและกล่าวคำขอบคุณ พิมลดารู้สึกหัวใจเต้นรัว แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะเผยความรู้สึกของตัวเองออกไป เช้านี้พิมลดามาถึงออฟฟิศก่อนเวลาเช่นเคย เธอจัดเตรียมเอกสารและเครื่องดื่มของทันไว้บนโต๊ะทำงาน เมื่อทันมาถึงเขายิ้มและกล่าวทักทายเธออย่างอบอุ่น
พิมพ์ ขอบคุณสำหรับกาแฟนะ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญอยากบอก
พิมลดาหัวใจเต้นรัว คิดในใจว่าเจ้านายหนุ่มจะบอกความรู้สึกที่เขามีต่อเธอ
นี่คือการ์ดเชิญแต่งงานของผม
ทันยื่นการ์ดให้พิมลดาด้วยรอยยิ้ม พิมลดาเปิดการ์ดด้วยมือที่สั่น ใจของเธอแตกสลายเมื่อเห็นชื่อเจ้าสาวภาวินี เพื่อนสนิทของเธอที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีความสัมพันธ์กับทัน ยินดีด้วยนะคะคุณทัน ฉันดีใจด้วยจริงๆ พิมลดาพยายามฝืนยิ้มและพูดอย่างสุภาพ แต่ในใจกลับปวดร้าวไม่หยุด พิมลดากลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง น้ำตาเริ่มคลอเบ้าตา เธอพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ร้องไห้ออกมา เธอคิดถึงช่วงเวลาที่เธออยู่เคียงข้างทัน ทุกความทุ่มเท ทุกความห่วงใยที่เธอมีให้เขา แต่มันกลับไม่มีความหมายเลยในสายตาของเขา ภาวินีเป็นเพื่อนสนิทของพิมลดา พวกเธอรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียน และภาวินีมักจะพูดเสมอว่าเธอไม่สนใจความรักหรือการแต่งงาน แต่พิมลดากลับไม่รู้ว่าภาวินีแอบมีความสัมพันธ์กับทันมาตลอด งานแต่งงานของทันและภาวินีจัดขึ้นในโรงแรมหรู ใจกลางเมืองย่านสีลม บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ แขกเหรื่อมากมายมาร่วมแสดงความยินดี พิมลดามาถึงงานในชุดราตรีสีฟ้าสดใส เธอพยายามทำตัวให้ดูปกติ แม้ว่าในใจจะรู้สึกเศร้าและเจ็บปวดอย่างมาก เมื่อพิมลดาเห็นทันและภาวินีเดินเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงพร้อมรอยยิ้ม เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกบีบแน่น ภาพของเพื่อนสนิทที่ยิ้มแย้มและเจ้านายที่เธอรัก อ้อมแขนที่เธอใฝ่ฝัน ต่อจากนี้เธอคงต้องตื่นจากความฝัน
พิมพ์ ขอบคุณที่มานะ ภาวินีกล่าวด้วยรอยยิ้มอบอุ่น
แน่นอนพายินดีด้วยจริงๆ พิมลดาฝืนยิ้มและพยายามซ่อนความเจ็บปวด ในขณะที่งานดำเนินไป พิมลดาเริ่มดื่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เพื่อพยายามลืมความเศร้าที่เป็นอยู่ เธอดื่มไวน์แก้วแล้วแก้วเล่า จนกระทั่งรู้สึกเมามายและเริ่มเสียการควบคุมตัวเอง ทันและภาวินีเห็นว่าพิมลดาดื่มมากเกินไป ทั้งคู่จึงเดินเข้ามาถามพิมลดาอย่างเป็นห่วงเป็นใย แต่นั่นยิ่งทำให้พิมลดา รู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น เพราะการดูแลของพวกเขาทำให้เธอตระหนักว่าพวกเขาเห็นเธอเป็นเพียงเพื่อนเท่านั้น
พิมพ์ คุณโอเคไหม
ฉันโอเคค่ะ ขอบคุณมาก ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ พิมลดา พูดอย่างไม่เต็มเสียงก่อนจะลุกขึ้นเดินโซเซ น้ำตาไหลอาบแก้ม เดินออกจากห้องจัดเลี้ยง พิมลดาเดินออกไปข้างนอกโรงแรมเพื่อหาที่สงบ แต่เธอดื่มมากเกินไปทำให้เธอเสียการทรงตัวและเกือบจะล้มลง ในตอนนั้นเองมือหนาที่อบอุ่นเข้ามาประคองร่างเธอไว้ มันช่างอบอุ่นพิมลดารู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเมื่ออยู่กับชายหนุ่มคนนี้ แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่การที่เขาช่วยเธอในเวลานี้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย
ผมชื่อกฤษคุณล่ะ
เขาถามขณะที่พยุงพิมลดาไปนั่งที่ม้านั่งในสวนเล็กๆข้างโรงแรม ฉันชื่อพิมลดา ขอบคุณที่ช่วยนะคะ พิมลดาตอบด้วยเสียงเบากริดยิ้มและนั่งลงข้างๆเธอ
ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ผ่านมาเห็นว่าคุณคงต้องการใครสักคนอยู่เป็นเพื่อน
พิมลดานั่งอยู่กับกริดในสวนอย่างน้อย ตอนนี้เธอก็ไม่โดดเดี่ยวเสียทีเดียว คนแปลกหน้าที่ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจในยามเหงา หลังจากนั่งอยู่ด้วยกันพักใหญ่ พิมลดารู้สึกว่าตัวเองไม่ควรรบกวนคนอื่นนาน ฉันคิดว่าฉันควรจะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากนะคะ คุณกริด เธอกล่าวพร้อมพยายามลุกขึ้น
ให้ผมเรียกแท็กซี่ให้คุณนะครับ
แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง พิมลดาตื่นขึ้นมาจากอาการเมาค้างเมื่อคืน สมองของเธอคิดทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืนอย่างรวดเร็ว แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะเลือนราง ก่อนจะค้นพบว่าตนเองนอนอยู่บนเตียงที่ไม่คุ้นเคย ผ้าปูที่นอนนุ่มสีขาวยับย่น เธอสวมชุดนอนคนละชุดกับเมื่อวาน เธอหันไปเห็นชายหนุ่มนอนอยู่ข้างๆ เปลือยท่อนบนด้วยความตกใจ เธอรีบคว้าหมอนฟาดอีกฝ่ายไม่ยั้ง
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตื่นแล้ว ผมตื่นแล้ว
ฉันฉันอยู่ที่ไหน คุณเป็นใคร
ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมชื่อกฤษเราพบกันเมื่อคืนที่งานแต่งงานของเพื่อนคุณ คุณเมามาก และผมเห็นว่าคุณรอรถแท็กซี่นานจนหลับ ก็เลยพาคุณมาที่นี่ เพื่อให้คุณพักในที่ปลอดภัย
แล้วแล้วเราเราไม่ได้ทำอะไรกันใช่ไหม
ไม่เลยครับ ผมแค่ให้คุณนอนพักเฉยๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรคุณจริงๆ มีแต่คุณนั่นล่ะ ที่ยังไม่ทันให้ผมอธิบาย ก็ลงมือฟาดผมแต่เช้า
พิมลดารู้สึกอาย ฉันขอโทษค่ะ ฉันตกใจมากเลยฟาดคุณไปหลายทีเลย
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้คุณรู้สึกดีขึ้นหรือยัง ถ้าคุณต้องการให้ผมช่วยอะไรบอกผมได้นะ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันเมื่อคืน ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ครับ ผมดีใจที่ได้ช่วยคุณ
พิมลดากลับมาใช้ชีวิตตามปกติ หลังจากคืนที่แสนวุ่นวาย เธอพยายามมุ่งมั่นกับการทำงาน แต่ในใจเธอก็ยังคงนึกถึงกฤษชายหนุ่มที่ช่วยเหลือเธอในคืนนั้น กระทั่งช่วงบ่าย พิมลดาได้รับแจ้งว่าบริษัทจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นรายใหม่ เธอรู้สึกประหลาดใจ และสงสัยว่าใครคือผู้ถือหุ้นคนใหม่ เมื่อเธอเดินเข้าไปในห้องประชุม เธอเห็นชายหนุ่มที่คุ้นเคยนั่งอยู่ คุณกฤษ พิมรดาร้องขึ้นอย่างตกใจกฤษหันมายิ้มให้เธอ
สวัสดีครับพิมรดา ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่
ท่านแนะนำกฤษกับทีมงาน
นี่คือคุณกฤษผู้ถือหุ้นคนใหม่ของเรา เขาจะเข้ามาช่วยบริหารงานในบริษัท
หลังจากการประชุมพิมรดาและกฤษได้มีโอกาสทำงานร่วมกันบ่อยขึ้นกฤษเป็นคนที่มีความอบอุ่นและสนุกสนาน ทำให้บรรยากาศในการทำงานจากความเคร่งเครียดเป็นความผ่อนคลาย
พิมรดา เย็นนี้คุณมีเวลาว่างไหม
เขาถามขณะที่พิมรดากำลังช่วยเตรียมเอกสาร มีค่ะ ทำไมหรอคะ
ผมแค่คิดว่าเราน่าจะไปหาอะไรทานด้วยกัน เราจะได้คุยโปรเจกต์ใหม่ด้วย
ค่ะ พิมรดาตอบตกลงอย่างรวดเร็ว เธอรู้สึกประทับใจกับความมุ่งมั่นของกฤษ เช้าวันนี้พิมรดาเห็นสีหน้าของทันเคร่งเครียด เธอมองเขาด้วยสายตาเป็นห่วง แล้วเดินออกจากไปเงียบๆ ทว่าไม่นานภาวินีก็พรวดพราดเข้ามา ทั้งคู่เริ่มโต้เถียงกันอย่างรุนแรง เสียงดังไปถึงโต๊ะที่พิมรดานั่งอยู่
ผมอยากมีลูก ผมถึงแต่งงานกับคุณ ทันตะคอกด้วยความหงุดหงิด
แต่ฉันยังไม่พร้อมจริงๆ เราควรรอสักพักก่อน ภาวินีตอบด้วยน้ำตาคลอ
พิมรดารู้สึกเป็นห่วงทั้งคู่อย่างมาก ปัญหาเรื่องการมีลูกนั้นละเอียดอ่อนและอาจทำให้ชีวิตคู่พังพินาศได้ง่ายๆ พิมรดาตัดสินใจปรึกษาเรื่องนี้กับกฤษ เพื่อนของฉันทะเลาะกันเรื่องการมีลูก ฉันควรทำยังไงดีคะ พิมรดาถามด้วยความกังวล
กริดฟังอย่างตั้งใจและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพิมรดา ผมเข้าใจว่าคุณเป็นห่วงพวกเขา แต่คุณต้องให้พวกเขาแก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง การที่คุณเข้าไปยุ่งอาจจะทำให้เรื่องซับซ้อนมากขึ้น
พิมรดารู้สึกโล่งใจที่ได้พูดคุยกับกฤษ ขอบคุณนะคะ กฤษ คุณทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก เธอรู้สึกขอบคุณกฤษที่อยู่เคียงข้างและรับฟังปัญหาของเธอ วันนี้กฤษนัดเธอที่ร้านกาแฟริมน้ำ บรรยากาศสุดโรแมนติก ใกล้แม่น้ำ เงียบสงบและอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของกาแฟ กฤษพาหญิงสาวมานั่งโต๊ะริมใกล้แม่น้ำ หลังจากสั่งเครื่องดื่มเรียบร้อย กฤษจ้องมองพิมรดาด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรักและจับมือของเธอไว้แน่นความอบอุ่นจากมือของเขาทำให้หัวใจของพิมรดาเต้นแรงขึ้น
พิมพ์ครับ ผมอยากดูแลและอยู่เคียงข้างคุณ ผมหวังว่าคุณจะให้โอกาสผมเป็นมากกว่าเพื่อนของคุณ
ค่ะ กฤษ ฉันหวังว่าคุณจะดูแลหัวใจดวงนี้ของฉันแบบนี้ตลอดไป พิมรดายิ้มอย่างมีความสุข เธอมีคนที่รักและเข้าใจเธออยู่ข้างๆ กฤษเป็นทั้งเพื่อนแรงสนับสนุนซึ่งกันและกันและใส่ใจในความรู้สึกของกันและกัน